เอามาครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะพา มา ทำสูตรปุ๋ยที่เราจะใช้เกี่ยวกับนาข้าวแล้วก็ไม้ผลนะครับผม เป็นสูตรของผมเองนะครับที่คิดค้น แล้วก็ดูจาก YouTube หลายๆท่านแล้วก็นำมาประยุกต์ใช้นะครับผม ก็จะมีสูตรปุ๋ยอินทรีย์เคมีบวกจุลินทรีย์นะครับผมสูตรนี้บอกเลยว่า เราจะใช้ปุ๋ยเคมีได้น้อยที่สุดนะครับแต่มีคุณภาพ 100% นะครับผมปกติแล้ว นะครับถ้าเราใช้ปุ๋ย เคมีสูตรต่างๆนะครับ นำไปใช้หว่านให้ต้นไม้ให้พืชต่างๆนะครับ พืชจะนำไปใช้แค่ 2% เองนะครับ นะมันได้ใช้น้อยมากนะครับผม แล้วเราก็จะ เพิ่มต้นทุนเราเยอะนะครับแต่ถ้าเรานำปุ๋ยเคมี มาผสมกับปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็บวกกับจุลินทรีย์นะครับ มันจะมี ประสิทธิภาพ ในการนำไปใช้ได้ 100% นะครับเพราะว่าจุลินทรีย์เขาจะเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับที่จะนำพาธาตุอาหารต่างๆไปเลี้ยงทั้งรากทั้งใบได้นะครับผม เพราะธาตุ อาหารต่างๆที่เป็นเคมีนะเขาเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะครับผมเขาจะไม่สามารถวิ่งได้ถ้าเราไม่ใส่ ให้ตรงรากพืชพืชก็จะไม่ได้กินนะครับผม โอเคมันมีอยู่2สูตรนะครับที่ผมจะ นำ มาทำในวันนี้นะครับก็คือสูตรที่1ก็คือเราจะเร่ง ลำต้นเร่งใบนะครับเพื่อการเจริญเติบโตช่วงแรกนะครับผมสูตร2ก็จะเป็นช่วงเร่งดอกเร่งผลแล้วก็ให้ความหวานนะครับมันจะเป็นมี2สูตรแค่นั้นเองนะครับผม มาเริ่มกันเลยนะครับผม ว่าทำยังไงมาดูกัน เราจะมาทดลองทำสูตร1กันเลยนะครับว่าทำยังไงครับมาดูกัน อันดับแรกเราก็ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับหรือเป็นสารปรับปรุงดินนะครับผม นี่คือ ปุ๋ยอินทรีย์นะ ใช้แมสไปเลยผสมไปเลย2ถุง จากนั้นเราก็จะใส่ สูตรไนโตรเจนนะครับ 4600 ไปเลย นะ จากนั้นเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ คลุกเคล้าเข้ากัน จากนั้นเราจะใส่ ผงแร่ยิปซัมนะครับผม แล้วก็ ฮิวมิกนะครับผม นะ ผง ใส่ฮิวมิก เป็นผงสีดำๆนะครับผม นะ ฮิวมิกเขาก็จะไปช่วยเพิ่มคุณสมบัติในการ ทำให้ปริมาณผลผลิตเพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็ การใช้ปุ๋ยอย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ลดความเป็นกรดเป็นด่างพืช ดูธาตุอาหารได้ดีนะครับผม ส่วน แร่ยิปซัมนะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มค่า pH ในดินนะครับช่วยเปิด ช่องว่างดินแน่น นะครับผมแล้วมี ธาตุแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันนะครับ ตัวนี้บอกว่าดีสุด จากนั้นเราก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน ผมจะใส่สูตร2577ไปด้วยนะครับผม สูตรแรกนี่ก็จะใส่2577ไปด้วยนะครับ เป็นปุ๋ยสูตร2577นะครับปุ๋ยเคมี ตัวนี้จะเป็นจุลินทรีย์จากพอดอนะครับผมหมักไว้แล้วครับ เราก็จะนำจุลินทรีย์มาโรยแล้ว พอไม่ต้องเยอะ จากนั้นแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเราจะนำน้ำมาใส่พรมๆเล็กน้อยนะครับผม เพื่อให้เกิดความ ครับหลังจากที่เรา นำส่วนประกอบนำส่วนผสมทุกอย่าง หมักให้เข้ากันนะครับนี่ ความชื้นสัก 60% ขึ้นไปนะครับ ปุ๋ยของเรานะครับ ปุ๋ยของเรามันจะอยู่ในรูปของ ไนเตรตนะครับหลังจากที่โดนน้ำนะครับมันจะเกิดเป็นไนไตรนะครับ แต่พืชเอาไปใช้แต่ใช้ประโยชน์ได้น้อยนะครับจากนั้นจุลินทรีย์เขาจะ มาย่อยสลายพวก ปุ๋ยนะครับ เปลี่ยนจากไนไตรกลายเป็นแอมโมเนียนะครับ จากพอหลังจากที่ จุลินทรีย์ ถ่ายออกมาเป็นแอมโมเนียนะครับกลิ่นมันก็จะออกกลิ่นแอมโมเนียเลยนะครับผมนั่นแหละพืชจะนำไปใช้ได้ 100% นะครับผม บอกเลยว่าใส่ต้นไม้เขียวขจีแน่นอนนะครับผมเพราะจุลินทรีย์เขาจะ นำพาธาตุอาหารต่างๆ ที่เป็นอยู่ในรูปของแอมโมเนียนะครับพืชจะได้ใช้ 100% นะ หลังจากนั้นเราก็ใส่กระสอบแล้วก็ ทิ้งไว้ 20 วันขึ้นไปนะครับหรือ 1 เดือนไปเลยนะครับผมแล้วก็นำไปใช้ได้เลยนะครับบอกเลยว่าสูตรหนึ่งนี่สุดยอดแตกใบแตกยอด เพิ่มความแข็งแรงให้ลำต้นนะครับผม สูตรนี้สูตรที่1นะครับผม เสร็จแล้วนะครับ ปุ๋ยสูตรหนึ่งของเรานะครับผม อีก1 เดือนมาเจอกันครับ จากนั้นเรามาเริ่มสูตร2กันเลยครับ สูตร2ก็ เร่งดอก เร่งออกดอกออกผลแล้วก็เพิ่มความหวานครับ เหมือนเดิมครับ ปุ๋ย อินทรีย์เราเหมือนเดิม จากนั้นเราก็จะใส่ 2577 เหมือนเดิม นะ เราจะใส่ 0060 นะครับ ใส่ 060 แค่นี้เองนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ ฮิวมิกนะครับ โรยฮิวมิกใส่รอบๆ แล้วก็ ผงแร่ยิปซัม ถามว่า มีคนถามว่าเอาแล้วศัตรูพืชหรือแมลงเราจะต้องป้องกันยังไง คือเรา ไม่จำเป็นต้องป้องกันก็ได้ครับ ขอให้เรา ให้ปุ๋ย ให้ลำต้นเขาแข็งแรงนะครับ พืชเขาก็จะ มีเขาเรียกว่ามีภูมิคุ้มกันของเขาเองนะครับผมเพื่อต้านแมลงนะครับผม หรืออาจจะมีแมลงกินแต่น้อยนะครับ เพราะ เขาแข็งแรงนะครับผมเหมือนคนไม่เป็นโรคนะครับยังไงโรคมันก็ไม่เข้ามาหานะครับ จากนั้นเราก็ใส่น้ำหมักเหมือนเดิมครับ ผมน้ำนะ นี่ก็จะเป็น สูตร2ก็เสร็จแล้วนะครับผม แล้วก็จับดู ถ้ามันเป็นก้อนนี้ก็ถือว่าใช้ได้ นี่คือสูตร2นะครับเร่งดอกเร่งผลแล้วก็ให้ความหวานนะครับผม แล้วก็ใส่กระสอบ หมักไว้1 เดือน โอเคนะครับผมวันนี้ผมก็ เสร็จสิ้นภารกิจในการทำ ปุ๋ยให้มีประสิทธิภาพ 100% นะครับผม จากการหมักระหว่างปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีแล้วก็จุลินทรีย์นะครับผม3ตัวนี้รวมกันรับรอง พืชนำไปใช้ได้ 100% แน่นอนนะครับผม นี่คือสูตร1เล่นต้น เล่นใบนะครับผมเร่งยอดนะครับผม สูตร2เร่งดอกเร่งผลแล้วก็ให้ความหวานนะครับ โอเคนะครับใครที่ เข้ามาแล้ว เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับ อยาก take care ก็กดติดตามนะครับผม วันนี้คลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ